สวัสดีค่ะ เราขอแนะนำข้อต่อตรงสแตนเลสเกลียวในขนาดนิ้ว 2 ผลิตจากสแตนเลส 304 คุณภาพสูง แข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิม ใช้เชื่อมต่อท่อตรงในระบบน้ำ ลมหรือของเหลว เกลียวในทั้งสองด้านเชื่อมง่ายไม่รั่วไม่โยก รองรับแรงดันได้ดีใช้งานได้ทั้งบ้านอาคารและโรงงาน ข้อต่อตรงเกลียวในสแตนเลส 304 ขนาดนิ้ว 2 ใช้เชื่อมต่อท่อตรงในระบบน้ำและอุตสาหกรรม ใช้งานได้หลากหลายประเภท ทั้งระบบประปา ระบบของเหลวทั่วไป ใช้งานง่ายแค่หมุนเกลียวให้แน่น ใช้กับข้อต่อมาตรฐานทั่วไปได้ทันที ไม่ต้องแปลง ไม่ต้องดัดแปลง เสียบเข้าใช้งานได้เลย สินค้ามีพร้อมส่งนะคะ